มาครับมาครับเพื่อนๆครับ สิ่งที่เราต้องการยังไม่เจอนะครับ คือมวลสารที่สำคัญนะครับ คือพระกำแพงนะครับ แล้วก็ เม็ดเงินเม็ดทองนะครับ แล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ท่าน ว่า แล้วผงสีเหลืองหรือผงสีขาว หรือว่าอัญมณีครับ เรามาตามหากันดีกว่า นะครับผม เรามาตามหากันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตรงนี้เดี๋ยวท่านจะตาลายเดี๋ยวผมจะหา อย่างนี้ถึงยุคไหมครับผมไม่ทราบนะครับก็มาช่วยกันคิดนะครับ นี่ใช่ผลึกแคลไซต์หรือเปล่าครับ ซึ่ง เพื่อนๆครับพี่ปานาอาครับ ความชัดเจนมันอยู่ตรงไหนครับ นี่มันใช่ไหมครับเนี่ย นะครับครอบคลุมนะครับ องค์พระหมดแล้วนะครับ จะใช้กล้องกำลังขยายสูงนะครับเพราะว่า ท่านมีความแข็งนะครับ ในระดับหนึ่งเลยเชียว เอาครับเพื่อนๆ สีแบบเนี้ยที่เคยพบเนี่ย หลายๆองค์นะครับ เป็นสีออกส้มๆอย่างเงี้ย เห็นเขาบอกว่าเป็นสีของน้ำหมาก ซึ่ง พระที่มีแคลไซต์ หนา งอก ได้ถึงขนาดนี้ ส่วนใหญ่จะเจอนะครับในมวลสารจะพบสีแบบนี้ นะครับ ออกสีส้มนะครับ แต่บางองค์ก็มากบางองค์ก็น้อยก็แล้วแต่ นะครับผม ถ้าท่านมาลองดูนะครับว่าใช่น้ำผึ้งหรือเปล่านะครับ ไอ้น้ำอ้อยเคี่ยวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ ใช่ลักษณะของน้ำ อ้อยเคี่ยวไหมครับ ไม่ใช่น้ำมันตังอิ๋วนะครับถ้าจะเป็นยุคกลางยังไม่ได้ใช้นะครับ ยุคปลายถึงจะใช้นะครับน้ำมันตังอิ๋ว ส่วนมวลสารเนี่ยจะ น้อยนะครับน้อยกว่ายุคปลายนะครับน้อยกว่ายุคปลายนะครับมวลสารนะครับ อันนี้เรายังอยู่ด้านหน้าพระอยู่นะครับยังไม่หลังกาบหมากนะครับยังไม่ได้ไปอยู่ด้านหลังนะครับ ยังดูตรวจหามวลสารด้านหน้าอยู่นะครับ ชัดไหมครับ ใช่ผึกแคลไซต์ไหมครับเคลือบไปหมดแล้วมั้งครับผมว่าเนี่ย มีทุกหย่อมหญ้านะครับ <laughs> มีทุกที่นะครับไม่ว่าจะด้านไหนขององค์พระนะครับเดี๋ยวผมหรี่ไฟหน่อย ความงดงามครับ ครับ เดี๋ยวผมลองทำเป็นขาวดำดูดีกว่า เพื่อจะ โอ้ยเห็นอะไรกันบ้าง เนี่ยครับ ชัดไหมครับผมทำเป็นขาวดำนะครับ ลอง invert ดู อันนี้ผม invert นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะฮะ ประกายด้วยยิบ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 นั่นโดน นั่นที่โดนแสงสะท้อนหรือเปล่าครับที่เป็นจุดดำๆเล็กๆครับ เนี่ยครับจุดดำๆพวกเนี้ย น่าจะเป็นแสงโดนแสงสะท้อนป่ะครับ คือผม invert ภาพนะครับ เนี่ยฮะ เล่นกับแสงด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันนะครับผม สิ่งที่ตามหาก็เจอแล้วนะครับ นี่ใช่เศษพระกำแพงหรือเปล่านะครับเล็กมากนะครับ เป็นผงนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อครับ ใช่ไหมครับ ลักษณะนะครับเป็นสีเหมือนอิฐเลยนะครับเนี่ย นะครับ ใช้พระกำแพงหรือเปล่าครับผม ซึ่งท่านได้กลับไปที่กำแพงนะครับท่านได้ พบ คัมภีร์ใบลานนะครับพร้อมทั้ง วิธีการสร้างพระ ซุ้มกอนะครับ ท่านก็ได้นำมาสร้างพระสมเด็จ ตามสูตรของพระซุ้มกอนะครับพร้อมทั้งได้นำ เศษ พระ ของกำแพงเพชรนะครับ นำมา ผสมในมวลสารท่านด้วยนะครับ ท่านว่าใช่ไหมครับเอาไปพิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแคลไซต์นะครับ <laughs> ตอนนี้องค์นี้ผมก็ ไม่นะผมก็ให้ท่านไปคิดว่าองค์นี้ แท้ไม่แท้ถึงยุคหรือไม่ถึงยุคนะครับ ก็ชมกันนะครับเราไปใช้ วิจารณญาณของท่านเองนะครับ ส่วนผม ไม่ขอการันตีหรือไม่ขออะไรนะครับ ตามลักษณะของแคลไซต์ขนาดนี้ มีทั้งทั่วองค์ขนาดนี้แล้วก็เคลือบขนาดนี้ ก็ องค์นี้น่าจะมีอายุอยู่ประมาณ ถึงยุคท่านหรือเปล่านะครับ ซึ่งหาได้น้อยมากหลังกาบหมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปครับ เนี่ยครับ เรามาพิสูจน์กันด้วย แคลไซต์ดีกว่า ว่าแคลไซต์ ของจริงหรือของปลอม สร้างกันขึ้นมาหรือว่าอะไร ไม่มีนะครับผลึกเป็นผลึกอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ กาลเวลาเท่านั้นนะครับ ที่จะ ตกผลึก อย่างนี้ ไม่มีนะครับ ของเก๊ทำไม่ได้นะครับ ส่องด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ของเก๊ก็ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำกับภาพให้ดูนะครับ นี่เป็นสีเทาเห็นไหมครับ ขาวดำ สวยไหมครับสวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ invert นี่ที่ว่าเป็นจุดน้ำตาลน้ำตาลนี่คือการสะท้อนแสง นะครับผม เดี๋ยวผม กลับด้านให้ดูอีกด้านนึงก็ได้นี่ นะครับ ไม่มีหรอกครับจะทำเป็นภาพนูนเห็นไหมฮะ นี่แหละครับที่ลักษณะการงอก ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นขาวดำนะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยแคลไซต์นะครับขาวๆเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็น น่าจะใช่ เศษพักกำแพงไหมครับ นะครับแต่ก็มีแคลไซต์คุมไปหมดแล้วครับผม เล็กมากเลยครับ เป็นผงนะครับ สีเหมือน อิฐนะเห็นไหมครับฉ่ำเลยนะครับ ปกคลุมด้วยแคลไซต์นะเคลือบไว้นะครับ เดี๋ยวไปอันนี้เราอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูหลังกาบหมากกันบ้างนะครับด้านหลังนี่อ้าวเราพบสีน้ำเงินนะครับแน่อยู่ในแคลไซต์นะครับ ไม่รู้คืออะไรนะครับผมก็ไม่ทราบ เห็นไหมแคลไซต์นะครับเดี๋ยวเราลอง ทำเป็นลักษณะเกรดดูดิโอ้ ครับก็เป็นสีนะครับ นี่ครับสีชัดเจนนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับคืออะไร แล้วก็จะ มีด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะค้นหาต่อไปว่ามีอะไรอีก เจอแล้วครับสีแดงสีแดง <coughs> เมื่อกี้เจอสีน้ำเงินคราวนี้เจอสีแดงแล้วครับ คืออะไรเอ่ย ไม่ทราบเหมือนกันครับ <laughs> ไปพิจารณากันนะครับมวลสารของท่านนะครับสำหรับองค์นี้นะครับผม นี่คืออะไรเอ่ยผึกแคลไซต์หรือเปล่าครับ โอ้โห ก้อนขนาดนี้เรียกว่าก้อนใหญ่นะครับเนี่ย นี่ขยายมานะครับ โอ้ โอเคครับผม นี่คืออะไรครับ ก็นี่คืออะไรครับ นี่ครับผึกอะไรครับเนี่ยครับ เป็นผึกแคลไซต์ใช่ไหมครับ นี่ขาวๆนี่อะไรครับ ผงช็อก หรือผงดินสอพองครับ นี่นะครับผึกครับ การจะเป็นผึกอย่างนี้ได้ต้องใช้เวลานานมากนะครับ ไม่ใช่จะเป็นผึกดูได้อย่างนี้ เหมือนกันทุกองค์นะครับผม มีนี่อีกครับนี่พบอีกแล้ว คืออะไรเอ่ย นี่ครับผงอะไรเอ่ย สีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับนะครับนะครับสีเขียวนะครับ ก็ เห็นไหมครับความสวยงามนะครับจากภาพกำลังขยายสูงของเนื้อพระ ดูแล้วก็เพลินนะครับผม โอ้โหไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับสำหรับองค์นี้ ก็ให้เพื่อนๆไปพิจารณากันเองนะครับว่าองค์นี้ท่านเหมาะสมที่จะอยู่ในยุคกลางหรือเปล่า หากไม่ถึงก็คงไม่ได้เจอผลึกแบบนี้แล้วครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อไปนะครับก็ศึกษาด้วยกันนะครับชมงามความงามของเนื้อพระ งามๆกันนะครับผม จากกล้องกำลังขยายสูงนะครับถ้า 10x นี่ก็จะไม่ได้ค่อยเห็นความงามเท่าไหร่กันนะครับ ท่านก็ถูกปกคลุมไปด้วยแคลไซต์นะครับผลึกแคลไซต์ทั้งองค์แล้ว นะครับ แม้แต่ด้านหลังนี่ก็เคลือบไปหมดแล้วนะครับ ด้านหลังก็ยังเคลือบไปหมดแล้วนะครับเป็นแคลไซต์เกิดผลึกแคลไซต์หมดแล้วครับ ก็เดี๋ยว ผมจะดูด้านข้างนะครับต่อไปด้านข้างครับ นี่ก็เป็นลักษณะของด้านข้างนะครับก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยแคลไซต์ นะครับผม ก็ เหมือนจะถูกเคลือบอะทั้งองค์อะ มันก็ ถูกเคลือบด้วยผลึก นะครับ ก็ ช่วยกันพิจารณานะครับองค์นี้ผมว่าเก่ามากเลยเนี่ย น่าจะอยู่แต่เนี่ย ก็ยุค ก็อยู่ยุค กลางนะครับแต่น่าจะเป็นยุคต้นๆของยุคกลางอ่ะ พูดง่ายๆนะ พอยุคปลายนี่ก็150 ปีนะครับผม ก็ พูดถึงให้นับให้ตั้งแต่2412ก็100 กว่าปี150 กว่าปีนะยุคปลาย ปีนี้168ใช่ไหม568อันนั้น241ให้อันนัก2412ให้ต้นๆเลยต้นยุคเลย2412ก็ลบสิครับ412ลบ516 568นะครับก็คิดดูแล้วกันนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไง ยุคปลายก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็156 ปีนะครับ สมมติยุคกลางเอาต้นเลยยุคต้นเลย2393นะครับผม2393 3 99 11 18 เอาออกสักคราว ไม่เท่าไหร่เนี่ยเหลือ7เหลือ6 170 ปี ยุคกลางก็170 ปีนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นเอาเมื่อกี้หายไปนานมาไปคิดเลขอยู่ครับยุคกลางก็170นะครับ ยุคต้นก็150เอากันง่ายๆเนี่ยแหละ ถ้ายุคไม่ใช่ยุคกลางก็170ถ้าเป็นยุคต้นเลยก็น่าจะอีก10 ปีครับไป10 ปี นะครับก็ตั้งแต่23อะไรอะ66อะไร69หรือยังไงเนี่ย ถึง2399ไม่ใช่20 ปี ประมาณนั้นนะครับ เพิ่มอีก20 ปีก็เป็น190 ปี คิดดูว่ายุคต้น ประมาณ180 190ยุคกลางนี่ก็170นะครับ แคลไซต์ถึงได้ขึ้นมาหมกคุมขนาดนี้นะครับผม นะครับ ก็ไปลองคิดดูนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรปลิวมาติด นี่คืออะไรปลิวมาติดหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองปัดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปัดดูนะครับ ขอเลื่อนหน่อย เอาหายไปไหนละ เนี่ยครับแคลไซต์ด้านข้างนะครับนี่เป็นด้านข้าง ชมความงามกันทั้งองค์ นะครับผม เห็นไหมครับลักษณะของแคลไซต์ปกคลุมหมดอ่ะ ก็แล้วแต่จะคิดกันนะครับผม สำหรับสมเด็จองค์นี้ หลังกาบหมากนะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมดูด้านบนมั่งเนาะ ท่านเห็นอะไรกันไหมครับ นี่คือขอบพระด้านบนนะครับมาเป็นสิ่งอะไรที่แบบ มหัศจรรย์มากนะครับท่านเห็นอะไรไหมครับ ท่านเห็น แคลไซต์ที่เป็นเส้นไหมครับนี่ครับ ที่ท่านงอกขึ้นมาเนี่ยครับ อันเนี้ย อาจจะเป็นเส้นใยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ถูกแคลไซต์เคลือบนะครับ แล้วท่านว่าสิ่งเหล่านี้ มีไหมครับพระเก๊ ทำได้ไหมเอ่ย กล้องกำลังขยายสูงนะครับ กล้องนี้นะครับผม ท่านพบเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเจาะไปที่ นี่ครับ นี่คือผงอะไรครับแดงๆนะครับ ใช่ เศษพระกำแพงไหมครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดผลึกหมดแล้วนะครับแคลไซต์เคลือบหมด ไม่ว่าจะเป็นเส้นใยมวลสาร เส้นใย ผงถ่านผงธูปนะครับ ทุกแคลไซต์ คุมหมดแล้วนะครับ เราไปดูจุดถัดไปนะครับ นี่เป็นสันนะครับด้านสันของ ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับโดนปกคลุมด้วยแคลไซต์นะครับ แยกแยะเป็นก้อนกันก็ถูก ปกคลุมด้วยแคลไซต์นะครับ ที่เนื้อแยกกันนะครับผม เอาละครับ เป็นไงครับความงาม นี่เป็นสัน บนนะครับขององค์พระ ท่านเห็นไหมครับที่เคลือบนะครับ โดนแสงเข้าไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูซิ เห็นไหมครับนี่เป็นสีขาวดำแล้วนะครับเป็นสีเทานะครับเกรย์ ชัดเจนไหมครับ ก็ ยังไงดีล่ะครับ ไม่รู้จะบอกยังไงเลยครับผม อันนี้คือสันฐานพระนะครับผม เป็นไงครับโอ้โห ผึกแคลไซต์ งดงามไหมครับ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงครับสำหรับองค์นี้ สุดเหมือนกันนะครับองค์นี้ เนี่ยครับผึกแคลไซต์ เนี่ยครับ โอ้โห ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไงนะครับความงดงามนะครับ ความงดงามนะครับ ครับผม ความงามขององค์พระ แคลไซต์ต้องพิสูจน์กันด้วยแคลไซต์อย่างเดียวแล้วครับผม จะเก่าไม่เก่าจะอายุมากไม่มากต้องแคลไซต์นี่แหละครับ ว่าจะกำเนิดก่อตัวขึ้นมาได้นะครับ นะครับ เพื่อนๆครับเห็นอะไรไหมครับ ขนาดน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยเนี่ยเห็นไหมครับน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยยังถูกควบคุมยังถูกเคลือบด้วยผึกแคลไซต์เลยเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยอันนี้แคลไซต์เนี่ยแผงทั้งแผงเลยเนี่ยแคลไซต์อย่างนั้นนะครับเนี่ย อะลาโกไนต์แคลเซียมคาร์บอเนต เป็นอะลาโกไนต์เป็น ผลึกแคลไซต์ นะครับแคลไซต์เลยเป็นผลึกแคลไซต์เนี่ยครับ เนี่ยครับผืนใหญ่ทั้งผืนเลยเนี่ยเห็นไหมครอบคลุมเนี่ย การเกิดอย่างเงี้ยไม่ใช่เกิดง่ายๆนะครับ แล้วก็มีผลึกเคลือบ เห็นไหมฮะกระจายไปเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับทั้งองค์นะครับองค์นี้ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ เคลือบไปหมดแล้วนะครับ อายุท่านก็คงจะประมาณนะครับ170ท่านจะอยู่ยุคกลางยุคกลางต้นๆเนี่ย170อัพครับ ไม่ใช่ยุคปลายนะครับยุคปลาย150อัพ เดี๋ยวเราจะมาส่อง 11 กันนะครับ เนาะเอามาข้อสรุปกันแล้วกัน นะครับก็เพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับ ว่าองค์นี้ เหมาะสมถึงยุคท่านหรือเปล่านะครับหลังจากดู แคลไซต์นะครับผลึกแคลไซต์ นะครับผม ครับผมเพื่อนๆต่อไปก็เป็นข้อสรุปนะครับสำหรับองค์นี้เรื่องแคลไซต์นี่สร้างความประทับใจให้ผมมากนะครับ นอกจากจะ เท่าที่เคย ดูมานะครับ ก็มีพระปิดตานะครับแล้วก็มีองค์นี้นะครับ ที่มีแคลไซต์เยอะมาก ครอบคลุมมาก เห็นเนื้อหามวลสารเห็นเนื้อหาแคลไซต์แล้วก็ งดงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบน ด้านข้างซ้ายด้านข้างขวา ด้านล่างแคลไซต์ปกคลุมหมดนะครับแม้แต่ด้านหลังก็แคลไซต์ปกคลุมหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งน้ำอ้อยเคี่ยว นะครับเรามาดู 10x กันนะครับ เป็นไงครับ เนื้อท่านแตกแยกแยะหมดแล้วนะครับ แต่ท่านถูกปกคลุมด้วยแคลไซต์นะครับดูเนื้อนะครับ สวยงามนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยถูกแยกตัวออกมา ถูกขับออกมานะครับจากเนื้อพระ ที่ท่านเอาไปประสานเนื้อนะครับ แล้วก็เนื้อพระก็แตกแยกแต่ว่าที่อยู่ได้นี่น่าจะเป็นเพราะ แคลไซต์นะครับที่เคลือบอยู่นะครับผม นี่ครับ น้ำอ้อยเคี่ยวสุกขับ บังคับมานะครับ แต่ว่าอยู่ได้เพราะเนื้อปูนที่ เกิดการงอกทับซ้อนกันนะครับเป็นแคลไซต์ เป็นผึกแคลไซต์นะครับผม ท่านก็ได้ชมไปแล้วเนี่ย ว่าเพื่อนๆก็ได้ชมไปแล้วว่า เนื้อ แคลไซต์ปกคลุมหมดแล้ว อันนี้เป็นกล้อง 10x นะครับส่องให้ดู เนื้อพระนะครับ ที่ดูแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับถ้าเป็นยุคกลาง น่าจะใช้น้ำอ้อยนะครับเป็นตัวประสานนะครับยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับผม นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ทรงนะครับ ดูกันให้ชัดนะครับแข้งสิง หุ่นหมดเนื้อพระ นะครับ ตามพิมพ์ทรงแล้วนะครับก็ ไปพิจารณากันดูเอานะครับเพื่อนๆ พี่ป้านาอานะครับ ก็อย่าลืมกด กริ่งกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับตลอดปี 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ